สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งนะครับซึ่งสูตรเนี้ยก็เข้ามาก็ก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่าสูตรก็คือนำหลักร้อยนะครับบวกกับหลักหน่วยบนนะครับส่วนในสูตรนี้ก็เข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นเด่นสามตัวเนาะอันนี้จะเป็นในเด่นสองตัวงวดที่แล้วก็มาชนกันในที่ในเก้านะครับงวดนี้มาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ที่เลขเด่นตัวไหนแล้วก็จะมาดูมาจับมาชนกันกับในสูตรนะครับสูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวก็คือนะครับนั่นแหละคู่เดียวแต่มันก็อ่ะมันก็ยังมาศูนย์อยู่งวดก่อนมาห้าเนี่ยก็เลยเอามาเป็นตัวเด่นนะครับแถมหลังๆนี่ก็ก็มาในเด่นบนนะครับเนาะมีเจ็ดมีสามมีห้าเนี่ย เนาะอืมแล้วก็ อีกสูตรหนึ่งเหมือนกันเม็ดเดียวนะครับคู่เดียว เนี่ย มาหกมาสี่ มาเจ็ดนะครับ แล้วก็ในสูตรหลักสิบล่างด้วยนะครับ หลักสิบล่างนะทั้งสองสูตรเนี่ยปกติมันจะจับคู่เข้านะแต่งวดที่แล้วไม่เข้าผมว่าในงวดวันที่สิบหกนี่แหละมันจะเข้านะครับเนี่ย อันนี้มีเจ็ดเนาะฝั่งนี้มีสามเนาะปกติเนี่ยเหมือนงวดเนี่ย นะครับ เก้าห้านี่ก็เข้า งวดก่อนนะครับก็ งวดก่อนเจ็ดเก้าอืมเนี่ยแล้วก็แปดเก้าเนี่ยส่วนมากเนาะเนี่ย วันนี้ไม่เข้าเนาะก็แสดงว่างวดถัดมามีโอกาสที่จะเข้านะครับก็คือนี่แหละในงวดล่าสุดนะครับสูตรหลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สอง สาม สี่เนี่ยนำศูนย์ หนึ่ง สองไปจับกับสอง สาม สี่ก็เป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่หรือสอง สอง สอง สามหรือสอง สี่นะครับหรือมาดูในสูตรเลขวิ่งนะครับตัวนี้กันก่อนนะ ก็เราเอาผลในงวดที่แล้วนะครับผลงวดที่แล้วนี่ก็ออกไปเนาะในที่ในหก หกศูนย์สามนะฮะ หกศูนย์สามแล้วก็ล่างนี่ก็จะเป็นนะครับเป็นที่ในเจ็ดเก้า อ่ะสูตรก็คือนะครับเราก็จะนำในงวดที่แล้วนะครับนำในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนจับบวกกันนะฮะนี่สามบวกกับห้านี่ก็ได้แปดเพิ่มแต้มไปล่าสุดหกบวกกันกับสามนี่ก็จะเป็นเก้านะครับ เป็นเก้า เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์นะครับก็จะได้นะครับในที่ในเก้ากับศูนย์นะซึ่งสถิติเก้ากับศูนย์ที่มันผ่านมา มาเก้านะฮะ นี่ให้เก้ามาเก้านะครับ ให้เก้ามาเก้านะครับก็มีโอกาสที่จะมาเก้านะครับ หรือเปล่าอาจจะเป็นศูนย์เนี่ยหรือมาดูในตรงนี้ ตรงนี้นี่ก็คือเอางวดก่อนหน้านะครับเอางวดก่อนหน้า อ่าสามห้า หลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เจ็ดหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนนี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์นะครับ สิบล่างก็จะเป็นในเจ็ดนะฮะ แล้วก็บวกเลขคงที่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดนะฮะอ่า เป็นสิบสี่เนาะน่าจะเพิ่มแต้มหรือศูนย์ เป็นหนึ่งอ่านะครับก็เป็นสี่นะครับ จะเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มนะเป็นห้าแล้วก็เป็นสาม นี่แหละนะครับ ใช่ไหมเจ็ด อ่าเก้าบวกกับสามสี่เป็นสาม สามบวกอ่าเป็นศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ ก็งวดก่อนที่ให้มาแบบนี้อืมก็ชน ก็จับคู่ได้เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง สถิติที่ให้มาเก้ากับศูนย์นี่ มันก็มานะครับ ก็มีในที่ในเก้า เก้าหนึ่งมาเก้าหนึ่งมาเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งก็มาอีกมาเก้าเจ็ด วนในเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเลยเนาะเนี่ยถ้าให้มาเก้ากับศูนย์นี่เอาวันนี้ไม่เก้าเจ็ดก็เก้าหนึ่งแหละเอ้ามันออกไปแล้วเนาะเก้าเจ็ดวันนี้แสดงว่าจะออกเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับหรืออาจจะเป็นหนึ่งหกหรือเปล่านะหรือมาดู มาดูในสูตรนี้อืม สูตรนี้นะครับ เผื่อมันจะเลขมันจะชนกันนะครับ หกศูนย์สามนะฮะล่างก็จะเป็นในที่ในเจ็ดเก้านะครับ ก็เอาผลในงวดที่แล้วเนาะอืมนะฮะงวดที่แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน สองห้า ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะฮะสอง ห้าสามหก ศูนย์สามเจ็ดเก้า สองห้า สาม หกศูนย์สาม เจ็ดเก้านะครับ ก็เราจะนำนะครับในที่ในหลักพันนะฮะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ หลักร้อยคูณด้วยห้าเนาะ แล้วก็หลัก หลักสิบบนนี่ก็จะคูณด้วยห้านะครับหลักหน่วยบนคูณห้ากับเจ็ด นะฮะแล้วก็หลักหน่วยล่างนี่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรดึงลงมานะครับก็คือเก้า สาม ห้า สิบห้านะครับ หก ห้า สามสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสาม ห้าเป็นสิบห้านะครับ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะก็จับบวกกันนะ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะก็เป็นหนึ่งบวกกันกับเก้าก็จะได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ ต่อมานะครับในอีกตัวหนึ่งนะฮะหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็ห้า หลักหมื่นคูณห้านะครับหลักสิบบนนี่จะคูณห้าหน่วยบนคูณห้าหลักสิบล่างคูณห้าแล้วก็เก้านะฮะหลักหน่วยนี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ สอง สองเป็นสี่นะครับสอง ห้าเป็นสิบนะห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับก็ได้ศูนย์เนาะห้า สามเป็นสิบห้านะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับก็สี่บวกกันกับ ห้านะครับเป็นเก้าเนาะอันนี้ห้าบวกห้าเป็นสิบนะเก้าบวกกันกับสามนี่ได้สิบสอง สองบวกกันกับแปดได้ศูนย์อ้าวคือได้ศูนย์ ศูนย์มานี่ เพื่อจะมาเด่นศูนย์นะครับงวดนี้เนาะ อืม ศูนย์ ศูนย์ อ่ะลองดูแล้วกันนะแต่มันก็นี่ก็มีอยู่ในนี้นะครับ ลองมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่านี่แหละสูตรนี้ เอามาดูสูตรนี้มันจะให้มาเหมือนกันไหมนะครับ หกศูนย์สามนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ดเก้าเนาะ เนี่ยก็ยังมาในตัวเด่นอยู่นะฮะ เอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง ห้า สาม หก ศูนย์ สามนะครับเจ็ดเก้า สอง ห้า สอง ห้า สาม หก ศูนย์ สามนะฮะแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เราก็จะใช้นะครับในที่ในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับหลักพันคูณด้วยห้าเนาะหลักร้อยคูณแปดหลักสิบคูณเก้าหลักหน่วยคูณห้าแล้วก็ในที่หลักสิบนะหลักสิบล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่หกนะครับ สอง ห้าเป็นสิบนะครับสาม ห้าเป็นสิบห้านะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ในหก แปด หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สาม ห้าเป็นสิบห้าเนาะแล้วก็เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หกเป็นสี่สิบสองนะครับ จับบวกกันนะฮะห้าบวกห้าเป็นศูนย์ก็แปดบวกสองอ้าวได้ศูนย์อีกแล้วสูตรนี้ ต่อไปในอีกหลักหนึ่งนะฮะหลักหมื่นคูณแปดนะครับหลักพันคูณ ห้าแล้วก็แปดเนาะหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่ห้าหลักสิบคูณห้าเนาะแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเก้านะครับ แปด ห้า สี่สิบนะครับเนาะสาม สาม แปดนะครับสาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะฮะสาม ห้าเป็นสิบห้า หก ห้า สามสิบนะครับเจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้าแล้วเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดแล้วก็จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะสี่บวกกันกับหนึ่งนี่ก็จะได้ห้านะครับนะนึกว่าจะได้ศูนย์นะครับสูตรนี้เม็ดเดียวอ่ะศูนย์ ห้านะครับ แต่ก็ไม่เรียกเม็ดเดียวหรอกเนาะอ่าเอามาเป็นเลขเด่นแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ชนกันนะฮะ เนาะ ชนกันศูนย์เนี่ย สองสูตรเลยปกติมันไม่ชนกันนะครับมาบ่เนาะนะครับเนาะนี่ ศูนย์ศูนย์นะปกติมันก็ไม่ชนกันนะครับเนี่ย มันสองสูตรมันต้องมาตัวเด่นสักตัวนะแต่ในงวดนี้มันชนกันเนาะ ย้ำให้เน้นศูนย์หรือเปล่าเนาะในงวดนี้นะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะสลับในเลขวิ่งนะในตรงนี้มันก็มีเนี่ยศูนย์เหมือนกัน อ่าเนี่ยในสูตรหลักสิบล่างนี่ก็มีศูนย์เหมือนกันนะครับ วันนี้ศูนย์ไหนศูนย์ไหนศูนย์ไหนอ่าเนี่ยก็อาจจะมาจับกับตรงนี้ก็ได้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับอ่าถ้าศูนย์ ห้านี่ก็ อ่าสูตรนี้ไม่ใช่ว่าสูตรนี้จะเข้าแล้วนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงนะนะครับนี่สี่ สองออกมาสี่ สามในครั้งก่อนนี่ครับ อืมอ่ะลองดูเลยกันนะครับศูนย์ไหนนะครับ ก็ฟันศูนย์เนาะวันนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวยังไงรอชุดสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูหลายๆสูตรนะครับซึ่งศูนย์มีโอกาสมาไหมก็มีโอกาสมานะครับเพราะว่าปกสลากล่าสุดนะครับปกสลากเป็นเป็นสลากนะครับสลากชุมชนเนาะสลากชุมชนเนี่ยก็มักจะมีในที่ในเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอืมไม่เก้าก็ศูนย์ไม่ศูนย์ก็หนึ่งนี่แหละเก้าศูนย์หนึ่งนะครับมักจะมีติดมาสักตัวนะครับถ้าเป็นปกนะครับถ้าเป็นปกชุมชนแบบนี้เพราะว่าปกงวดล่าสุดนี่ก็เป็นชุมชนนะครับ ก็จะมีในที่ในเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะจะติดติดไว้นะครับเนาะ เนี่ยมันเป็นปกชุมชนนะถ้าปกชุมชนมักจะมีเก้าศูนย์หนึ่งก็มีโอกาสเนาะที่สูตรนี้ก็อาจจะมาอีกก็ได้นะหรือมาจับคู่กันกับในตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ